สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk ไปเรื่อย เรื่องคอมเรื่องโค้ด รายการที่จะทำให้เรื่อง coding เป็นเรื่องสนุกและเข้าใจง่ายขึ้น วันนี้น้อง Linux มาพร้อมกับพี่ Data คนเดิม เพิ่มเติมคือความรู้แน่นปึกเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะพี่ Data
สวัสดีครับน้อง Linux และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พี่ Data พร้อมจะมาไขข้อข้องใจเรื่องพื้นฐานสำคัญในการเขียนโปรแกรม Java กันอีกแล้วครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรคะพี่ Data
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องตัวแปรในภาษา Java กันครับ น้อง Linux หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างแล้ว แต่บางทีก็ยังงงๆว่ามันคืออะไรกันแน่
จริงด้วยค่ะพี่ Data น้อง Linux เองก็ยังรู้สึกว่าคำว่าตัวแปร มันดูเหมือนจะเป็นภาชนะอะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้บ้างค่ะ
นั่นแหละครับน้อง Linux คิดถูกแล้วครับ ตัวแปรเนี่ยเปรียบเสมือนภาชนะ หรือตำแหน่งจัดเก็บข้อมูลในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ ลองนึกภาพว่าเรามีกล่องเปล่าๆ ที่เอาไว้ใส่ของต่างๆ ได้ ซึ่งของในกล่องนี้สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดเวลาที่โปรแกรมทำงานครับ
อ๋อ เหมือนเรามีกล่องหนึ่งใบที่ชื่อว่ากล่องของเล่น แล้วเราก็เปลี่ยนของเล่นในกล่องนั้นได้เรื่อย ๆ อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เจ้าตัวแปรนี้แหละครับ ที่ทำให้โปรแกรมของเรามีชีวิตชีวา ไม่ใช่แค่โปรแกรมที่นิ่ง ๆ แต่สามารถรับข้อมูล คำนวณผลลัพธ์ และติดตามสถานะต่างๆ ได้ครับ ถ้าไม่มีตัวแปรนี้ โปรแกรมก็จะตอบสนองต่ออะไรไม่ได้เลยครับ
ว้าว แสดงว่ามันสำคัญมาก ๆ เลยสิคะ แล้วเราจะสร้างเจ้าภาชนะหรือตัวแปรนี้ขึ้นมาได้ยังไงคะ
คำถามดีมากครับน้อง Linux ขั้นตอนแรกที่เราจะใช้งานตัวแปรได้ ก็คือการประกาศตัวแปรครับ การประกาศตัวแปรก็เหมือนกับที่เราไปบอกคอมพิวเตอร์ว่า เฮ้ย ฉันจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะ และต้องบอกด้วยว่าพื้นที่นี้จะเอาไว้เก็บข้อมูลประเภทไหนครับ
แล้วไวยากรณ์ในการประกาศตัวแปรนี่เป็นยังไงบ้างคะพี่ Data
ไวยากรณ์พื้นฐานก็ง่าย ๆ เลยครับ Data type variable name semicolon ตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากได้ตัวแปรที่เก็บจำนวนเต็ม เราก็จะประกาศว่า int number แค่นี้เราก็ได้ตัวแปรชื่อ number ที่เอาไว้เก็บตัวเลขจำนวนเต็มแล้วครับ
แล้วถ้าเราอยากได้ตัวแปรจำนวนเต็มหลาย ๆ ตัวพร้อมกันในบรรทัดเดียวล่ะทำได้ไหมคะ
ทำได้สบายมากครับ Java อนุญาตให้เราประกาศตัวแปรหลายตัว ที่มีประเภทเดียวกันในบรรทัดเดียวได้เลยครับ แค่คั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาคเท่านั้นเองครับ อย่างเช่น ถ้าเราอยากได้ตัวแปรจำนวนเต็ม 3 ตัวพร้อมกัน เราก็เขียนได้ว่า int i j k แค่นี้ก็ประหยัดบรรทัดไปได้เยอะเลยครับ
โห สะดวกมากเลยค่ะพี่ดาต้า วันนี้ได้ความรู้เรื่องตัวแปรไปเต็มๆเลยค่ะ
ยินดีครับน้อง Linux และคุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมนะครับว่า การทำความเข้าใจตัวแปรเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ในการเขียนโปรแกรม Java ครับ
ใช่แล้วค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว ต้องขอขอบคุณพี่ดาต้ามากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้ดีๆกับเรา
ยินดีครับ
และคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการ Talk ไปเรื่อย เรื่องคอมเรื่องโค้ดของเราในวันนี้สำหรับวันนี้น้องลีนุกซ์กับพี่ดาต้าขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ